อิดานิตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะ จตุสัทธิสังวัชรุตระ ปัญจสตาธิกานิ เวสังวัชระสหัสสานิ อติกันตานิ ปัจจุปนกาลวเสนะ โปธะปฐมาสัสสะ ชัตทังดินัง วารวเสนะปนะจันดิจันดวารโรโหติ เอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานา ศาสนายุกาลขณนาสันตเคตัปปา สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พรรษา ปัจจุบันสมัยกันยาจุนมาศสุรทินที่หกจันทวาร พระพุทธศาสนายุกาลนับจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีนัยยะอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ อิโตปรังสกจังธัมโมโสตโบ เบื้องหน้าแต่นี้ พึงตั้งสมนาหารจิต สดับธรรมภาสิทธิที่จะได้แสดงต่อไปโดยเคารพ เทิน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ดัสนะกาโมสีลวตัง สัทธัมมังโสตุมิชติ วิเนยยะมัชเชระมะลัง สเวสโทติวุจติ ติ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงศาสนธรรม คำสั่งสอนของพระบรมศาสดาอันเรียกว่าพระพุทธศาสนา ว่าด้วยเรื่องศรัทธาเป็นธรรมิกถาอบรมปัญญา ส่งเสริมการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของท่านสาธุชนเป็นลำดับไป ดำเนินความตามพระพุทธภาษิตเทศนาใน ซึ่งได้ยกขึ้นไว้ในเบื้องต้นนั้นว่า ดัสนกาโมสีลวตังสัทธัมมังโสตุมิชติ วิเนยมัชเชระมะลังสเวสัทโทติวุจติ แปลว่า ผู้ใดใคร่เพื่อจะเห็นท่านผู้มีศีล ใคร่เพื่อจะฟังพระสัทธรรม นำออกซึ่งมลทินคือความตระหนี่เสียได้ผู้นั้นแลเรียกว่าผู้มีศรัทธาดังนี้ มนุษย์เราไม่ว่าจะทำอะไรย่อมขึ้นอยู่ด้วยศรัทธา ทั้งทางโลกและทางธรรม ในทางโลกเมื่อเรามีศรัทธาว่าทำอย่างนั้น จะได้ผลอย่างนั้นเป็นประโยชน์อย่างนั้น บุคคลก็ย่อมลงมือทำ ถ้ายังไม่เชื่อยังไม่มีศรัทธา ยังไม่ถนัดใจนักก็ไม่ลงมือทำ แม้ในพระพุทธศาสนาก็ฉันนั้น การที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา ย่อมขึ้นอยู่กับศรัทธาความเชื่อปสาทะความเลื่อมใส พระพุทธศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงประกาศลงในหมู่ชนที่นับถือศาสนาอื่น คือมีศรัทธาในศาสนาอื่นอยู่แล้ว แต่เพราะคำสอนในพระพุทธศาสนาเป็นนิชฌานขันติ คือทนต่อการเพ่งพินิจของบัณฑิต จึงยังศรัทธาเลื่อมใสของชนผู้เชื่อในศาสนาอื่นแล้ว ให้กลับมานับถือพระพุทธศาสนา ท่านจึงกล่าวว่า ศรัทธาชาโตอุปสังกมติ บุคคลเกิดศรัทธาแล้วจึงเข้าไปหาบัณฑิต อุปสังกมิตวาปยิรุปาสติ ครั้นเข้าไปหาแล้วย่อมนั่งใกล้ ปยิรุปาสันโตโซตังโอดหติ เมื่อเข้าไปนั่งใกล้ย่อมเงี่ยโสตเพื่อจะฟังดังนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นศรัทธาจึงนับว่าเป็นรากเป็นคุณเบื้องต้นของผู้นับถือพระพุทธศาสนา ก่อนแต่จะรักษาศีล ก่อนแต่จะบริจาคทาน ก่อนแต่จะบำเพ็ญกุศลอย่างใดอย่างใด บุคคลย่อมต้องมีศรัทธาแล้วทั้งนั้น เพราะฉะนั้นศรัทธาจึงจัดว่าเป็นพื้นฐานของผู้นับถือพระพุทธศาสนา ควรทราบอรรถาธิบายเป็นลำดับสืบต่อไป ในเบื้องต้นควรทราบคำว่าศรัทธาเสียก่อน ศรัทธาแปลโดยความคือความเชื่อ แปลตามศัพท์คือยังใจให้ใส ยังใจให้สะอาดเหมือนน้ำที่สะอาด ชำระมลทินกายให้สะอาด หรือเหมือนเครื่องกรองน้ำทำน้ำให้สะอาด กรองน้ำให้สะอาดนี้เป็นลักษณะของศรัทธาโดยต้นเขา ศรัทธาที่แปลว่าความเชื่อนั้นโดยตรงเชื่อในพระปัญญาเครื่องตรัสรู้ของพระตถาคตเจ้า คือเชื่อความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ตรัสรู้จริง ดังคำบาลีว่า บุทโธสุสุทโธกรุณามหันนโว พระพุทธเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์อย่างยิ่ง มีพระกรุณาดุจห้วงน้ำดังนี้ ที่ว่ายังใจให้ใสนั้นโดยอธิบายว่า จิตใจของคนเรานั้นย่อมขุ่นหมองด้วยกิเลสมลทิน ใจเราแต่เดิมคือใจที่ยังไม่มีกิเลสมลทินนั้น เป็นใจผ่องแผ้วเรียกว่าประภัสสรจิต ดังพระพุทธภาษิตว่า ปภัสสรมิดังภิกขเวจิตตัง ภิกษุทั้งหลาย จิตนี้แต่เดิมเป็นประภัสสรคือผ่องแผ้ว ตัญจะโคอาคันตุเกหิ อุปกิเลเสหิ อุปกิริทัง ก็แหละจิตนั้นแล อันอุปกิเลสที่จะมาทำให้เศร้าหมองแล้ว ดังนี้ จิตใจของเราในชั้นเดิมยังไม่มีอาคันตุกกิเลส ย่อมผ่องใสย่อมผ่องแผ้ว อาการที่จิตใจผ่องใสผ่องแผ้วนั้น ก็ไม่ต้องอาศัยอะไรเป็นเครื่องฟอก เพราะสะอาดหมดจดอยู่แล้ว แต่ว่าจิตใจของเรามักตกอยู่ในอำนาจกิเลส เพราะมีประตูเปิดรับอาคันตุกรับอาคันตุกกิเลส คนเราเมื่อมีแขกมาเยี่ยมบ้านก็ไม่ว่าง ย่อมมีธุระจะต้องมาสนทนาปราศัยกับแขกเป็นต้นฉันใด จิตใจของเราก็ฉันนั้น เมื่อต้องรับแขกคือกิเลสที่เป็นแขกจรมาก็ย่อมเศร้าหมอง เพราะฉะนั้นในขณะใดจิตใจยังไม่มีความศรัทธา ในขณะนั้นจิตใจก็เศร้าหมองยังไม่ผ่องแผ้ว จึงต้องมีศรัทธาเป็นเครื่องฟอก จึงต้องมีศรัทธาเป็นเครื่องทำให้สะอาด ปราศจากมลทิน นี้ที่แปลศรัทธาว่ายังใจให้ใส คราวนี้พึงทราบลักษณะของศรัทธาเสียก่อน ศรัทธาโดยหลักตามพระบาลีแล้วท่านกล่าวไว้เป็นประการเดียวคือเชื่อความตรัสรู้ของพระตถาคตเจ้าดังที่กล่าวแล้ว เชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้จริงความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั้นเป็นธรรมยังสัตว์ให้ออกจากทุกข์ให้ได้รับความสุขได้จริงนี้เป็นตถาคตโพธิศรัทธา แต่พระพุทธศาสนา คือคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น สอนเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรม เรื่องความที่สัตว์ มีกรรมเป็นของของตน เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความเชื่อในพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ท่านตรัสรู้จริง พระธรรมของท่านดีจริงอย่างนี้แล้ว ก็เป็นอันเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมเชื่อความที่สัตว์มีกรรมเป็นของของตนด้วย จึงรวมศรัทธาเป็นสี่คือ กรรมศรัทธาหนึ่ง วิปากศรัทธาหนึ่ง กรรมสกตาศรัทธาหนึ่งตถาคตโพธิศรัทธาหนึ่ง ซึ่งเมื่อท่านทั้งหลายได้ฟังเทศน์ที่ท่านสอนว่าด้วยเรื่องศรัทธาแล้วมักจะมีคำสี่อย่างนี้เสมอ กรรมศรัทธาเชื่อกรรม พระพุทธศาสนาของเราไม่ได้สอนให้เชื่อสิ่งภายนอก ศาสนาบางศาสนาสอนให้เชื่อพระพุทธเจ้าให้เชื่อพระเจ้าว่าสรรพสิ่งในโลกนี้พระเจ้าเป็นผู้สร้างขึ้นเป็นไปด้วยอำนาจของพระเจ้า มนุษย์ก็พระเจ้าเป็นผู้สร้างเมื่ออุบัติเป็นมนุษย์แล้ว พระเจ้าโปรดก็ได้รับความสุขสบาย ถ้าพระเจ้ากริ้วลงโทษก็ได้รับทุกข์ ถ้าประพฤติตามพระเจ้าแม้จะทำบาปก็ล้างบาปถ่ายบาปได้ ถ้าพระเจ้ากริ้วก็ลงโทษให้ลำบากเป็นทุกข์ต่างๆแต่พระพุทธศาสนานั้นพระพุทธเจ้าไม่ทรงบัญญัติให้ถือพระเจ้า แม้พระองค์เองท่านก็ไม่ทรงรับว่าเป็นผู้ที่ช่วยใครได้ ดังคำตรัสว่าอัคคาตาโรตถาคตา พระตถาคตทั้งหลายเป็นแต่เพียงผู้บอกทางให้เท่านั้น คือว่าที่ทรงแสดงธรรมคำสั่งสอนในพระพุทธศาสนานั้นพระองค์ช่วยอะไรไม่ได้ ญาติโยมพระภิกษุผู้นับถือพุทธศาสนาพุทธศาสนิก พระองค์เป็นแต่บอกทางให้เราเท่านั้น อุปมาเหมือนกับทางบ้านเมืองทำถนนให้แล้ว การเดิน การสัญจร การที่จะรู้จักทางหรือไม่รู้จักทาง เดินถึงหรือเดินไม่ถึงเดินช้าหรือเดินเร็ว สะดุดอะไรหรือไม่สะดุดเป็นหน้าที่ของผู้เดินผู้ทำทางช่วยไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็รับสั่งแบบเช่นนั้นพระองค์ช่วยอะไรไม่ได้ช่วยได้อย่างเดียวคือ บอกว่าให้ทำดีจะได้ดีอย่าทำชั่ว ถ้าทำชั่วจะได้ชั่ว ถ้าเชื่อพระองค์ท่านทำแต่ความดี บุคคลก็ได้ดี ถ้าไม่เชื่อ ทำแต่ความชั่ว บุคคลก็ได้ชั่ว คนใดละชั่วประพฤติดี คนนั้นก็เป็นคนดี พระพุทธเจ้ารับสั่งแต่เพียงเท่านี้ การที่บุคคลได้ดีได้ชั่ว ได้สุขได้ทุกข์ มั่งมีสีสุข ยากจนขัดสนอนาถา ไม่ใช่ พระพุทธเจ้าบันดาล ตัวของบุคคลนั้นเองช่วยตัวเอง พระพุทธเจ้าทรงแนะทรงสอนไว้เท่านั้น พระพุทธเจ้าจึงอุปมาเหมือนหมอ เหมือนแพทย์ปรุงยา บอกสรรพคุณไว้เสร็จว่ายาอย่างนั้นแก้โรคอย่างนั้นอย่างนั้น คนเจ็บที่เชื่อหมอบริโภคยาก็หายจากโรค คนเจ็บดื้อหมอหรือไม่ดื้อหมอแต่กลัวยาก็ไม่หายจากโรค ฉันใดก็ฉันนั้น เรานึกว่าคนเรานี้เกิดมาเพราะกรรม กรรมสโกมหิ เรามีกรรมเป็นของของตน นี้เชื่ออย่างสนิทใจชื่อว่ากรรมศรัทธา วิปากศรัทธาเชื่อผลของกรรม การที่เราเชื่อว่าผลดีผลชั่วความสุขความทุกข์ที่ที่ได้อยู่ในปัจจุบันนี้ เป็นผลกรรมที่เรากระทำขึ้นไม่ได้มาจากอื่น ใครไม่ได้ช่วย ใครไม่ได้ให้สุขให้ทุกข์แก่ใครๆ สุทธิอสุทธิปัจจตัง ความบริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตน นานโยอัญญังวิโสทะเย ผู้อื่นใครเล่าจักยังใครให้บริสุทธิ์ได้ ดีก็เพราะว่าเราทำดี ชั่วก็เพราะว่าเราทำชั่ว ที่เราได้สุขอยู่ณบัดนี้ เพราะเราทำดีมาแล้ว ที่เราได้ทุกข์อยู่บัดนี้ เพราะเราได้เคยทำชั่วมาแล้ว เชื่ออย่างนี้เรียกว่าวิปากศรัทธา แปลว่าเชื่อผลของกรรม กรรมสกตาศรัทธา เชื่อ ว่าสัตว์มีกรรมเป็นของของตน เชื่อว่าเรามีกรรมเป็นของของตน คนเราเก็บกรรมไว้ที่ใจของตน เหมือนเมล็ดพืช เช่น เมล็ดมะม่วง มะขาม เป็นต้น เก็บรากต้นกิ่งก้านสาขา ดอกผลมะม่วง มะขามไว้ในเมล็ดฉะนั้น ใครทำก็เป็นของผู้นั้น ยะถากัมมังคมิสติ สัตว์ทั้งหลายจักเป็นไปตามกรรม ทำแล้วจะแบ่งให้คนอื่นไม่ได้เป็นอันขาด ต่างว่าแบ่งให้และมีคนยอมรับ แต่ก็รับไปไม่ได้ เพราะผิดธรรมดา ไม่สามารถที่จะรับได้ เช่น มารดาบิดาเห็นลูกประพฤติชั่วได้รับ ได้รับทุกข์สงสารเพราะเป็นลูก แล้วจะรับกรรมนั้นเสียหมด รับทุกข์เสียหมดก็รับไม่ได้ เพราะมารดามิเพราะมารดาบิดาไม่ได้กระทำ ลูกต่างหากเป็นผู้กระทำ เชื่ออย่างนี้เรียกว่ากรรมสกตาศรัทธา เชื่อว่าสัตว์มีกรรมเป็นของของตน เมื่อเราเชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้จริงเป็นอันเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมเชื่อความที่สัตว์มีกรรมเป็นของของตนด้วยประการฉนี้ ศรัทธานี้ยังแยกประเภทหรือมีลักษณะต่างกัน ความเชื่อที่ไม่ได้อาศัยเหตุผลเรียกว่าศรัทธาญาณวิปยุต ญาณะหรือญาณแปลว่าปัญญาหรือความรู้ วิปยุตแปลว่าไม่ประกอบศรัทธาญาณวิปยุตความเชื่อที่ไม่ประกอบด้วยญาณด้วยความรู้ คือไม่อาศัยเหตุผลว่าควรจะเชื่อหรือไม่ควรเชื่อ อย่างคนเชื่ออาจารย์ใบ้หวยอาจารย์บอกเลขลอตเตอรี่อย่างนี้เป็นศรัทธาญาณวิปยุตเชื่อเหมือนกันนับถือเหมือนกันเรียกอาจารย์เหมือนกันไปหาท่านบ่อยๆแทนที่จะไปหาฟังธรรมะธัมโมก็ไปหาขอหวยขอเบอร์ท่านอย่างนี้เป็นศรัทธาญาณวิปยุตคือไม่ประกอบด้วยญาณด้วยปัญญา ถ้าประกอบด้วยญาณด้วยปัญญาแล้วลองนึกกลับนิดเดียวว่าใครเลยในโลกนี้จะไม่อยากได้ลาภยกเว้นพระอรหันต์เท่านั้น เมื่อรู้หวยรู้เบอร์แล้วจะไปบอกคนอื่นทำไมซื้อเองเสียดีกว่าถูกแล้วจะได้ร่ำรวย ไม่ว่าใครที่ไหนหมด เรานึกอย่างนี้อย่างเดียวแล้วปัญญาก็เกิดสว่างไสวขึ้น สรุปว่าศรัทธาเหมือนกันเชื่อถือแล้ว ศรัทธาแบบนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งเป็นแบบไทยๆว่าศรัทธาเทียมคือศรัทธาไม่แท้ ส่วนศรัทธาญาณสัมปยุตความเชื่อที่ประกอบด้วยญาณคือความรู้มีอะไรเกิดขึ้นแล้วต้องใช้ปัญญา ศรัทธากับปัญญาไปด้วยกันเสมอไม่ใช่เป็นศรัทธาจริตเชื่อได้ไปอย่างเดียวไปไหนไปทั้งศรัทธาไปทั้งปัญญา ให้ศรัทธากับปัญญาเป็นสหายซึ่งกันและกัน แม้จะปฏิบัติธรรมะในพระพุทธศาสนาเชื่อแล้วก็ต้องมีปัญญาไตร่ตรองพิจารณาด้วยเช่น พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานี้จริงหรือไม่จริง เราเชื่อว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานี้เป็นศรัทธาแต่ก็ยังไม่แน่ใจ ก็ต้องใคร่ครวญพิจารณาอีกว่า เอาปัญญามาประกอบพิจารณาจนเห็นว่ามันไม่เที่ยงจริงๆสังขารที่ปรากฏอยู่ในโลกนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวใช่ตนจริงๆอย่างนี้ปัญญาเข้าไปช่วยศรัทธาศรัทธาแบบนี้เรียกว่าศรัทธาญาณสัมปยุต ศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญา ท่านผู้มีศรัทธาประพฤติปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา จึงควรให้เป็นชนิดศรัทธาญาณสัมปยุต ให้ความเชื่อประกอบด้วยปัญญา คราวนี้ในพระบาลีข้างต้นตรัสไว้ว่า ลักษณะของผู้มีศรัทธานั้นมีลักษณะอยู่สามอย่างคือ หนึ่ง ปรารถนาที่จะได้เห็นท่านผู้มีศีล สอง ปรารถนาที่จะได้ฟังพระสัทธรรม สาม นำมลทินคือความตระหนี่ออกจากใจ ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคท่านกล่าวไว้สามเพื่อจะได้ดูลักษณะของจิตใจว่า ศรัทธายังอยู่กับเราหรือไม่ศรัทธาเป็นแบบชนิดไหน จิตใจยังอยากเห็นท่านผู้มีศีลเกลียดผู้มีไม่มีศีลหรือไม่ จิตใจยังอยากฟังธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาหรือไม่ และพยายามนำมลทินคือความตระหนี่ออกหรือไม่ ในพระพุทธภาษิตนี้ยกมลทินคือความตระหนี่อย่างเดียว แต่อันที่จริงกิเลสทุกอย่าง ผู้มีศรัทธาแล้วต้องการจะนำออกทั้งนั้น แต่ที่ยกความตระหนี่ขึ้นมานั้นก็เพราะเหตุความตระหนี่นี้ เป็นข้าศึกโดยตรงของศรัทธา คนตระหนี่ทำให้เกิดศรัทธายาก คนไม่ตระหนี่ทำให้เกิดศรัทธาเกิดง่าย เพราะฉะนั้นท่านจึงยกความตระหนี่ขึ้นกล่าว อีกประการหนึ่งเมื่อนำความตระหนี่ออกจากใจได้หมดแล้ว กิเลสตัวอื่นๆก็หมดไปด้วย เพราะความตระหนี่ไม่ใช่กิเลสย่อยๆไม่ใช่ตัวเล็กๆตัวใหญ่เหมือนกัน เมื่อนำความตระหนี่ให้ออกไปจากใจแล้วตัวอื่นๆก็พลอยออกไปด้วย พึงทราบว่ากิเลสนั้นมันอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน เป็นพรรคเป็นพวก แล้วมันไม่มีฝ่ายค้านฝ่ายสนับสนุนมีพรรคเดียวเราจะว่าพรรคฝ่ายค้านก็ได้เราจะเรียกว่าพรรคฝ่ายสนับสนุนก็ได้ พรรคฝ่ายค้านก็คือค้านไม่ให้ทำความดีที่ว่าพรรคฝ่ายสนับสนุนก็คือ สนับสนุนให้ทำความไม่ดีเป็นพรรคเดียวพวกเดียวกัน เพราะฉะนั้นเมื่อตัวใดตัวหนึ่งหมดตัวอื่นก็พลอยหมดไปด้วย อุปมาเหมือนต้นไม้ เราตัดยอดก็กระเทือนถึงราก ตัดรากก็กระเทือนถึงยอด แต่ณที่นี้ท่านยกเฉพาะความตระหนี่ขึ้นอย่างเดียว และคุณลักษณะสองประการเบื้องต้นก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายบอกชัดอยู่แล้วว่าจิตใจของผู้มีศรัทธานั้นอยากจะได้เห็นท่านผู้มีศีลอย่างสูงจนถึงอยากเห็นพระอรหันต์อยากเห็นพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าที่เป็นพระองค์จริงๆนั้นท่านล่วงไปแล้วเห็นไม่ได้ แต่เมื่ออยากเห็นพระองค์ พระพุทธเจ้าส่วนพระธรรมกายก็ปรากฏเป็นพุทโธขึ้นที่ใจก็สามารถเห็นได้ เมื่อได้เห็นพระพุทธเจ้าแล้วก็อยากฟังคำสั่งสอนของท่าน เมื่อเราอยากฟังคำสั่งสอนของท่านนึกไปก็พบคำสอนในพระพุทธศาสนาก็ได้ฟังอยู่นั่นเอง มาวัดก็ได้ฟังเทศน์อยู่บ้านก็มีหนังสืออ่านได้พบได้รู้ได้เห็น ได้ประพฤติปฏิบัติแล้วนำความตระหนี่ออกจากใจความตระหนี่นั้นในพระบาลีแจกไว้ห้าอย่างคือ หนึ่ อาวาสมัจฉริยะ ความตระหนี่ที่อยู่อาศัย ไม่อยากให้ใครมาอยู่ด้วย ใครมาอยู่ใกล้ๆก็ไม่ค่อยชอบใจนัก สอง กุลมัจฉริยะ ตระหนี่ในสกุล ไม่ปรารถนาที่จะให้ใครมาเกี่ยวข้องด้วย สาม ลาภมัจฉริยะ ตระหนี่รายได้คือลาภ ไม่อยากจะให้ใคร ไม่อยากจะให้ทานนั่นแหละ ตระหนี่หวงแหนเก็บเอาไว้ ตระหนี่มากๆจนหายใจเป็นความตระหนี่ แม้เจ็บหนักก็ยังนึกถึงสมบัติ สี่ วรรณมัจฉริยะ ตระหนี่วรรณะคือตระหนี่คุณงามความดี ไม่อยากให้ใครดีเท่าดีเทียม ถ้าใครดีสม่ำเสมอเท่าเทียมขึ้นมาแล้ว ไม่ค่อยสบายใจ ห้า ธรรมมัจฉริยะ ตระหนี่ธรรม คือตระหนี่ความรู้ ไม่อยากที่จะให้ใครมีความรู้เกินกว่าตนเอง จะสั่งสอนใครก็สั่งสอนไม่หมด อย่างในบาลีเรียกว่าอาจาริยมุทิ กำมือของอาจารย์ พวกเดรัจฉีนิครนมีลูกศิษย์ลูกหามากนั้น สอนลูกศิษย์ไม่หมดความรู้ของตน วัวลูกศิษย์จะมีความรู้เหมือนกับอาจารย์ แต่พระพุทธเจ้าของเราท่านรับสั่งว่า พระองค์ท่านไม่มีอาจาริยมุทิ คือไม่มีกำมือของอาจารย์ ตรัสบอกหมดไม่ทรงปิดบัง ไม่มีปิดบังอำพรางใครเลย ไม่มีกำมือของอาจารย์ ที่ตรงกันข้ามก็เป็นธรรมมัจฉริยะ ตระหนี่ความรู้บอกใครไม่หมด รวมเป็นความตระหนี่ห้าอย่าง แต่ที่หลักสำคัญสำคัญเห็นง่ายๆก็คือ ลาภมัจฉริยะ ตระหนี่วัตถุสิ่งของ ไม่ปรารถนาที่จะเสียสละบริจาคนั่นแหละ ให้นำออกจากใจ เมื่อตัวนี้หมดตัวอื่นก็หมด ศรัทธาก็ปรากฏขึ้นที่ใจ ลักษณะเช่นนี้เรียกว่าลักษณะของท่านผู้มีศรัทธา สาธุชนได้สดับแล้ว ถึงกำหนดพิจารณาแล้ว นำไปตรวจตรองที่ใจของตน ถ้าศรัทธายังเป็นญาณวิปยุตก็แก้ให้เป็นญาณสัมปยุตเสีย และแก้ให้ถูกให้ตรงให้ดีให้ดียิ่งๆขึ้นไป คือให้เกิดศรัทธาความเชื่อปัสสาทะความเลื่อมใส ในความตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รู้ซึ้งในคำสอนของพระพุทธศาสนา ถ้าประพฤติปฏิบัติได้อย่างนี้แล้ว ก็จะเป็นไปเพื่อวุฒิสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล เจริญในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป โดยนัยยะดังบรรยายมาด้วยประการฉนี้